สวัสดีเช้าวันอังคารกับชาว bgn ครับ นี่คือ bgn Daily Quest ภารกิจพอดแคสต์ประจำวันฟังและได้ XP กลับมากับช่วงเกม Spotlight ครับ ที่วันนี้เราจะหยิบเกมเด็ดมาแกะกล่องส่องความสุขกัน แต่วันนี้บอกเลยว่าพิเศษกว่าทุกครั้งครับ เพราะว่าเกมที่พี่จะหยิบมาพูดถึงในวันนี้ไม่ใช่เกมจากดีไซเนอร์ต่างชาติที่ไหน แต่เป็นลูกรักโปรเจกต์พิเศษเกมใหม่ที่พวกเราชาว bgn ภูมิใจนำเสนอสุดๆครับใครครับที่เป็นแฟนเพจสุดปั่นสุดเกรียนอย่างบ้านกูเองห้ามพลาด เพราะนี่คือการเจอกันระหว่างลายเส้นสุดกวนสไตล์บ้านกูเอง กับความบ้าบอร์ดเกมของ bgn จนเกิดเป็นเกมปาร์ตี้ทายใจที่ชื่อว่า Inside House ครับผม เกมนี้บอกเลยว่าจะเป็นเกมที่เปลี่ยนวงเพื่อนที่แสนธรรมดาให้กลายเป็นสภากาแฟ เดี๋ยวนะ เด็กสมัยนี้รู้จักคำว่าสภากาแฟบอกว่า เต็มไปด้วยเรื่องเล่าครับเกมนี้ทั้งเรื่องฮาเรื่องเขินเรื่องดราม่าน้ำตาแตก มันจะสนุกยังไงทำไมถึงเหมาะกับปาร์ตี้ไปเจาะลึกกันเลยครับอ่ะก่อนที่จะไปรู้วิธีเล่นมาขอเล่าถึงคอนเซปต์เกมนี้ก่อนละกันครับ ชื่อเกม Inside House เนี่ยฟังแล้วเป็นไงฮะรู้สึกเหมือนแอนิเมชันพิกซ่าอะไรแบบนั้นไหมใช่เลยครับ เราล้อชื่อเขามาเลยครับ แต่สำหรับเกมนี้มันเป็นเรื่องราววุ่นๆที่เกี่ยวกับบ้านกูเองนี่แหละครับไอเดียหลักก็คือมนุษย์เราทุกคนมีเรื่องเล่าครับแต่ว่าเวลาเพื่อนเราเล่าเรื่องเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะคอยเข้าใจและเข้าถึงอารมณ์ที่เพื่อนที่จะสื่อออกมาให้ได้ จุดเด่นแรกที่เห็นปุ๊บแล้วต้องหยิบเลยก็คือ artwork ครับลายเส้นของเกมนี้เป็นเอกลักษณ์มาก หน้าตาตัวละครที่ดูกวนโอ้ยหรือดูweird weird แค่เห็นหน้าการ์ดก็ฮาแล้วครับที่สำคัญการ์ดอารมณ์ถ้าใครสังเกตดีๆนะ มันจะสามารถเอาห้องมาต่อกันให้ถ่ายรูปลง IG สวยงามขึ้นอีกด้วย ภาพประกอบโดยคุณเฮฮาครับคุณเฮฮาคือใคร คุณเฮฮาคือผู้วาดเกม I'm Stuck in the Lift และก็คุมงาน art ทั้งหมดโดยพี่โจ๊กจิรกิจครับนักวาดภาพประกอบผู้วาดคองแคงและก็ออกแบบเกมดังๆอย่าง Dinner Time ครับเกมนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อสายปาร์ตี้โดยเฉพาะนะครับลองเล่นผู้เล่นได้ถึง 3-6 คน หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ ถ้าเป็นแบบเล่นแบบจับคู่นะ ใช้เวลาสั้นๆ ประมาณ 20-30 นาทีจบ แต่เชื่อพี่เถอะคือมันเล่นแล้วมันถ้ามันไหลนะมันไปยาวเลยเกมนี้อ่ะทีนี้มาดูวิธีเล่นกันกติกาง่ายมากการ์ดมี 2 แบบคือการ์ดเรื่องราวกับการ์ดอารมณ์ครับผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยต้องจั่วการ์ดอารมณ์ที่เป็นความลับ ซึ่งการ์ดอารมณ์เนี่ยมีทั้งหมด 8 อารมณ์ หน้าที่ของคุณก็คือต้องเล่าเรื่องตามการ์ดเรื่องราวที่จั่วได้ โดยใส่อารมณ์ตามการ์ดที่คุณได้ไป หน้าที่ของคนอื่นก็คือ ต้องทายให้ถูกครับว่าเรื่องที่คุณเล่าเนี่ยมันประกอบไปด้วยอารมณ์อะไรบ้าง ถ้าทายอารมณ์ถูกก็ได้แต้ม แต่ถ้าใครอารมณ์ถูกด้วย และตรงตามลำดับที่เล่าด้วย ยิ่งได้แต้มเยอะครับความสนุกมาอยู่ที่การแสดงและก็การตีความครับบางคนก็เล่าเรื่องเศร้าได้ตลกมากหรือบางคนอาจจะเล่าเรื่องธรรมดาได้แต่ดูน่าฟังมันคือเวทีปล่อยของสำหรับเพื่อนสาย entertain จริงๆทำไมพี่ถึงเชียร์ Inside House นอกจากจะเป็นผลงานของเกมไทยแล้ว อันเนี้ยเรียกว่าเป็นบอร์ดเกมที่เป็น ice breaking tool ได้ดีครับ ที่สำคัญมันทำให้เรารู้ความลับเพื่อน เพราะบางครั้งเนี่ยเราจะได้ฟังเรื่องเล่าที่เราไม่เคยรู้มาก่อนผ่านเกมนี้ บางทีอาจจะเป็นเรื่องจริงนะ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องแต่ง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราคิดอะไรไม่ทันอ่ะเราจะมักจะแต่งเรื่องราวมาจากประสบการณ์ที่เราเคยผ่านๆมานั่นแหละ ฝึก skill ครับ storytelling ครับ ใครที่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เล่นเกมนี้บอกเลยว่าเล่าเรื่องสนุกขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ 3 คือมันจะเล่นซ้ำได้บ่อยครับ replayability สูง หัวข้อเดิมๆ แต่ได้อารมณ์ใหม่ การเล่าเรื่องก็เปลี่ยนอรรถรสครับรสชาติก็จะเปลี่ยนไปเล่นกี่รอบก็ไม่ซ้ำใครที่มีเพื่อนที่ชอบเล่าเรื่องชอบเมาส์หรือว่าวงปาร์ตี้ที่เริ่มเงียบๆและอยากจะหาอะไรมาปลุกระดมเสียงหัวเราะเนี่ยเกมนี้คือคำตอบครับรับประกันด้วยหัวของ bgn และบ้านตัวเองเลยว่าฮาล้นโต๊ะแน่นอนเอาละครับใครที่ฟังแล้วคันปากอยากจะเล่าหรืออยากจะเห็นเพื่อนทำหน้าตาประหลาดๆตอนเล่าเรื่องสามารถไปหาซื้อ Inside House ได้แล้วครับตอนนี้ช่องทางก็ง่ายๆครับจะทักมาที่ bgn Squad หรือว่าจะสั่งผ่านทางนี้ก็ได้เลยแล้วก็ตามร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วไปฝากอุดหนุนผลงานคนไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของช่วงเกมสปอตไลท์แล้วพรุ่งนี้วันพุธเราจะมาเรียนรู้จากเกมหรือกลไกอะไรที่น่าติดตามก็ฝากติดตามได้กับ bgn Daily Quest ครับพี่วัดขอตัวไปซ้อมเล่าเรื่องผีด้วยอารมณ์เบิกบานก่อนนะครับสวัสดีครับ